สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ นี่นะคะ เป็นวิหารที่สวยมาก แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะจอดรถได้ เพื่อที่จะเดินต่อไปยังชุมชนริมน้ำจันทบูรค่ะ เราตั้งใจจะไปที่ชุมชนริมน้ำก่อน แล้วค่อยเข้ามาดูในโบสถ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรแล้วค่ะ ข้ามสะพานมาจากโบสถ์นะคะ ก็ลุยไปกินข้าวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกั้งร้านเจ๊อี๊ดเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็รู้สึกถึงความเย็นค่ะ ไม่ร้อนเหมือนตอนที่เดินมาเมื่อกี้เลย เราจะไปที่บ้านเรียนรู้ชุมชนก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเจอร้านขนมโบราณแล้วค่ะ ลองซื้อขนมนิ่มนวลกล่องนึงค่ะ เอามะม่วงกวนดีกว่าค่ะ
อันนี้อันหนึ่งมะม่วงกวนอัน10 บาทเองมะม่วงกวน
ราคา10 บาทเองเหรอคะ
ไปไหนอันไหนก็ได้
เอาอีกอันนึงค่ะ
อันนี้5 30 55 65 75เองไม่ถึง 100
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วค่ะ บ้านเรียนรู้ชุมชนที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า จะขึ้นไปที่ชั้น2แล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็อยู่บนชั้น2แล้วค่ะ ซึ่งแพรคิดว่าคนที่มาเที่ยวชุมชนริมน้ำจันทบูรเนี่ยนะคะ ควรที่จะเข้ามาอ่านแล้วก็มาเห็นรูปเก่าๆของที่นี่ค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าจากที่แพรเริ่มต้นเดินมาแบบไม่รู้อะไร เดินมาหาของกินเดินแบบเร็วๆนะคะพอเข้ามาที่นี่ได้อ่านประวัติแล้วเนี่ย ก็ทำให้แพรรู้สึกว่าการเดินของแพรในหลังจากที่ออกจากบ้านนี้ไปคงจะแตกต่างค่ะ แพรคงจะค่อยๆเดินดูบ้านเรือนต่างๆ เพราะว่าที่นี่เนี่ยบ้านเรือนอายุกว่า 100 ปีเลยค่ะ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่ที่มีทั้งคริสต์ยวน คนไทย ขุนนาง พ่อค้าประชาชนอยู่รวมกันค่ะ ตรงเนี้ย คือเมื่อก่อนที่เขายังสัญจรทางเรือค่ะ ตรงนี้คือที่ที่เขาเรียกว่าเป็นที่ที่เหมือน รุ่งเรืองสุดๆอะค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นเส้นทางสายเศรษฐกิจเลยค่ะเพื่อนๆ มันก็ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนในสมัยก่อน แล้วก็ได้เห็นว่าคนในรุ่นปัจจุบันนะคะ มีความตั้งใจอย่างมากที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม หรือว่าจุดเด่นของชุมชนสมัยก่อนเอาไว้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีบริการเช่าชุดสำหรับถ่ายรูปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะลองดูว่ามีไซส์ของแพรหรือเปล่านะคะ
อยากถ่าย
ไม่มีนะครับ ไม่มีครับผมพอใส่ชุดเสร็จเรียบร้อยก็มาถ่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ มีเก้าอี้ให้ยืนด้วย แน่ ตรงนี้ด้วย อ๋อสาวเวียดนามแน่เลยเนี่ยชอบปั่นจักรยาน แหม เป็นร้านกาแฟตรงข้ามศาลเจ้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านกาแฟเจ๊กิ่งนะคะ เป็นกาแฟโบราณที่เราเห็นกันนะคะ ก็คือจะมีผู้สูงอายุนะคะ คนที่นี่นะคะ มาเล่นหมากรุกเล่นสกากันค่ะ เจ๊กิ่งบอกว่าเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเลยก็มีนะคะ
ใช่เราเปิดให้เขาเล่นทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนแล้วแต่ความสุขของคนสูงวัยเขา
อ๋อ ซึ่งร้านนี้คนแบบเยอะมากจริง
ใช่ใช่นี่ยังน้อยไง
เต็มทุกโต๊ะนี่ยังน้อยใช่ไหมคะ
วันเสาร์อาทิตย์อาจจะเยอะกว่านี้เพราะว่าเขาหยุดกันน่ะ
โห
นะเขาลูกเต้าก็ไปลงไปเรียนหมดแล้วแล้วบางทีพวกพ่อค้าพลอยหรือว่าคือแบบเขาจะมาซื้อขายกันนัดพบกันเขาก็จะมาตรงจุดนี้กันก็ส่วนมากนะ
อ๋อโหเพื่อนๆคะจะบอกว่าดีมากเลยนะคะ เจ๊กิ่งบอกว่าเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ คือมีไปประกวดแข่งขันด้วยนะคะ แล้วก็ได้รางวัลเป็นพัดลมบ้างเป็นเงินบ้างค่ะ คือถ้าเกิดว่าแถวบ้านเรามีชุมชนแบบนี้นี่คงดีมากๆเลยนะคะ อันนี้กล้วยอะไรอะคะ อันนี้ขายยังไงคะ
กล่องละ50ค่ะอย่างถุงก็20ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านขนมโก๋ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าขนมโก๋อะคือขนมสุดโปรดของแพรวเลยค่ะ นอกจากขนมโก๋นะคะ ขนมทุกอย่างค่ะน่าสนใจหมดโดยเฉพาะสัมปันนีค่ะ มันกินแล้วมันละลายในปากเลยอะค่ะเพื่อนๆ แพรวซื้อเยอะมาก แพรวซื้อแทบทุกอย่างเลยค่ะ อย่างละกล่องถึง4กล่องนะคะ ราคาถูกมากกล่องละแบบ 12 20 30 25 อย่างเงี้ยขายราคาถูกมากอะที่เนี่ยไม่ใช่ราคาแบบ นักท่องเที่ยวแบบแพงๆอ่ะ เป็นราคาแบบชาวบ้านจริงๆอ่ะ โคตรดีเลยอ่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เขาให้ดอกจันกระเพาะเรามาด้วยค่ะ หอมเหมือนน้ำอบไทย ขอบคุณนะคะ เจอีท ก๋วยเตี๋ยว
ลงไปข้างล่างเลยศาลเจ้าไปอีก
อ๋อ เลยสันเจ้า ขอบคุณค่ะ
สีเขียวเนี้ย
สำหรับคนที่อยากจะมากิน ก๋วยเตี๋ยวกั้งของเจ๊อีทนะคะ ให้เลี้ยวไปทางตลาดพลอยค่ะโหคนเต็มร้านเลยค่ะ ว้าว ตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะคะ ก็มาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูจานนี้ 70 บาทค่ะ สมาชิกก็จะมีก้ามปูนะคะ กั้งตัวที่ 1 กั้งตัวที่ 2 กั้งตัวที่ 3 ปู ปู นี่ก็ปู นี่กุ้ง ปลาหมึก เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูค่ะ กั้งเนื้อแน่นมากโห โห โคตรอร่อยอะค่ะเพื่อนๆ น้ำต้มยำโคตรจี๊ดจ๊าดอะอันนี้คือเผ็ดน้อยด้วยนะคะยังจี๊ดจ๊าดขนาดเนี้ย ลองดูว่าถ้าเผ็ดเยอะอะจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน ปูหวานค่ะ บ้านนี้นะคะแค่เต็ม10ไปเลยค่ะ โอ้นี่คือทะเลลวกจิ้มนะคะ คือราคา 200 บาทนะคะ ถ้าเอาแบบรวมมิตรค่ะ และราคา 300 ถ้าเอาเฉพาะปูค่ะ ซึ่งดูสิคะมีไข่ปูด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วปูอ่ะเขาก็แกะมาให้เราด้วยนะคะเนี่ย ดูดิคะ คือแกะมาให้เท่าที่เขาจะแกะให้ได้อะค่ะ หูยเยอะมากอะ เพื่อนๆคะ มาสั่งแบบแพรวเนี่ยฟินค่ะ นี่ ฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้ยังไงก็ต้องมาค่ะ อร่อยสุดๆ อร่อยมาก ต้องมานะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปในโบสถ์กันดีกว่าค่ะ เข้าไม่ได้อ่ะ เข้าไม่ได้อ่ะ